สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 22 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบอร์กโดซ์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลล์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างบอร์กโดซ์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับบอร์กโดซ์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลล์ผลคือลีลล์บุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ 0-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์กโดซ์นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 9 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์กโดซ์นะครับอยู่ที่รายการเฟรนช์คัพนัดนั้นนะครับบอร์กโดซ์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจูมิเอกเอ็มซูริเซีย ผลคือบอร์กโดซ์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 10-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลีลล์นะครับ พวกเขาชนะ 9 เสมอ 7 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลีลล์นะครับ อยู่ที่รายการเฟรนช์คัพ นัดนั้นนะครับลีลล์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเช ผลคือลีลล์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างลีลล์ที่สามารถทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ลีลล์ต้องบุกมาเยือนทางด้านบอร์กโดซ์ ผมมีความมั่นใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างลีลล์ครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าลีลล์สามารถบุกไปชนะทางบอร์กโดซ์ได้ด้วยสกอร์ 1-3 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลอริยองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมง คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างลอริยองนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับลอริยองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมง ผลคือลอริยองเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอริยองนะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 6 และแพ้ 10 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอริยองนะครับอยู่ที่รายการเฟรนช์คัพนัดนั้นนะครับลอริยองบุกไปเยือนทางด้านแรนส์ผลคือลอริยองบุกไปแพ้ด้วยสกอร์1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ พวกเขาชนะ 13 เสมอ 5 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ อยู่ที่รายการเฟรนช์คัพ นัดนั้นนะครับ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงบุกไปเยือนทางด้านเฟนิตออนอย ผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-3 ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม ซึ่ง 3 เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงต้องบุกไปเยือนทางด้านลอริยอง ผมยังมีความมั่นใจในทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับผมวันนี้จึงขอฟันธงว่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถบุกไปชนะทางลอริยองได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนส์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนส์ผลคือโมนาโกเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะครับ พวกเขาชนะ 10 เสมอ 7 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะครับ อยู่ที่รายการเฟรนช์คัพ นัดนั้นนะครับโมนาโกบุกไปเยือนทางด้านเลสตาร์ 93 ผลคือโมนาโกบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแรนส์นะครับ พวกเขาชนะ 13 เสมอ 4 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแรนส์นะครับ อยู่ที่รายการเฟรนช์คัพ นัดนั้นนะครับแรนส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลอริยอง ผลคือแรนส์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับฟอร์มโดยรวมเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่โมนาโกต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนส์ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าโมนาโกสามารถเปิดบ้านชนะทางแรนส์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ